ค่ะเราก็มาถึงสวนเกษตรเพชรธานีแล้วนะคะ เป็นสวนเกษตรผสมผสานนะคะสำหรับสวนตั้งอยู่ที่บ้านหนองสองห้องตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปในสวนกันแล้วนะคะ ทุกคนตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีป้ายบอกนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรามาถึงแล้วนะคะ สวนเกษตรเพชรธานียินดีต้อนรับนะคะ ทุกคน เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆสวนกันนะคะ มีทั้งแปลงผักออร์แกนิกนะคะ ดูอินทผลัมกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะมีต้นมะม่วง ต้นน้อยหนานะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเยี่ยมชมสวนเกษตรเพชรธานีนะคะ ในสวนก็เป็น เกษตรผสมผสานนะคะ ก็จะมีทั้งผลไม้ มีทั้งแปลงผัก แล้วก็มีทุ่งนาข้าวนะคะ รวมถึงการเลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวเรามาชมต้นอินทผลัมกันเลยนะคะ ตอนนี้กำลังออกผลนะคะ ตอนนี้ใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาดูนะคะ
มันมีแต่เกรดเอเบิร์ดล่ะ
อันนี้ อันนี้คือผลของอินทผลัมนะคะ
เปิดสวนวันที่ยี่สิบ
อันนี้นะคะเป็นปีแรกที่อินทผลัมให้ผลผลิตนะคะ ตอนนี้มีทั้งหมดกี่ต้นนะคะ ตอนนี้เจ้าของสวนเสีย
มีอยู่สามต้น สามมันออกออกลูกสามต้น
ปีนี้นะคะอ่าอินทผลัมนะคะ ออกผลสามต้นนะคะ ปีนี้นะคะแล้วก็อ่า แพนจะเปิดสวนวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้นะคะ แต่ว่าเจ้าของสวนหายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแอบชิมไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเจ้าของสวนหายไปนะคะ
เฮ็ดหน้าตาแบบเทียบ
นี่นะคะ อันนี้เราเก็บชิมสดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะปลอดสารเคมีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราชิมให้ดูนะคะ อืมทุกคนกรอบแล้วก็หวานมากนะคะ อยากให้ทุกคนมาลองชิมค่ะ สวนเกษตรเพชรธานีนะคะ อยู่ <laughs> มือกล้องของเราตกน้ำนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อันนี้นะคะก็เป็นเจ้าของสวนอินทผลัมเพชรธานีนะคะ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะคะ
อ๋อ ชื่อใหม่ค่ะ
อันนี้เป็นเจ้าของสวนนะคะ ชื่อใหม่ธานีนะคะ เป็นที่มาของเจ้าของสวนเพชรธานีนะคะ มาจากนามสกุลนะคะ
ไม่ทาน
แล้วก็เดี๋ยวเรามา ดูใกล้ๆต้นอินทผลัมกันเลยค่ะ เธอไม่ให้ฉันเก็บล่ะ
อืม
ค่ะ
เกรดเอทั้งนั้นเลยเด้ของเขา
อันนี้นะคะ อันนี้เนาะ กว่าจะได้ผลผลิตมาเนี่ยนะคะ อยากทราบว่าใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
สามปีจ้ะ
อันนี้ใช้เวลาปลูกสามปีนะคะ ผลผลิตก็ออกให้สามต้นนะคะสำหรับปีนี้เนาะ
มันเป็นปีแรกเรา ไม่มีความรู้มาก่อน เราก็ลองผิดลองถูกนะคะ เพื่อเรียนรู้ไปด้วยนะจ๊ะ อันนี้สำหรับอายุการเก็บเกี่ยวนับตั้งแต่วันที่เราผสมจันทร์นะคะ มันก็จะประมาณ ร้อยห้าสิบวันค่ะ
สองส่วน ส่วนนี้หน่วยใหญ่นั่นเลย คือมันมีเกษตร คือมันลูกใหญ่หมดเลย มันมันมีหน่วยหน่อย
ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นอินทผลัมของสวนเพชรธานีนะคะ
เอา ใกล้
อันนี้เป็นต้นที่สองนะคะ
ใหญ่มาก
อ่าต้นนี้มีผลผลิตสองพวงนะคะ ถ้าสมอาราคานะคะ เราจะเปิดสวนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะคะ ยี่สิบ จะถึงนี้นะคะอาอยากให้ทุกท่านมาลองชมสวนแล้วก็มาชิมผลไม้สดๆจากสวนนะคะ สดกรอบอร่อยแล้วก็หวานมากค่ะนะคะ อันนี้เราก็จะอ่ามาดูต้นที่สามของ สวนอินทผลัมนะคะ ตอนนี้เป็นต้นที่สามเนาะส่วนต้นนี้นะคะ ติดสามพวงนะคะ ต้นนี้ก็หวานเหมือนกันนะคะ ทุกคนเราชิมทุกต้นเลยนะคะ หวานกรอบอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ อันนี้เราเก็บสดๆจากต้นนะคะ
กำลังหลักด้วยอย่าบอกให้
อันนี้ เดี๋ยวนะคะทุกคน ค่ะเราก็ขอฝากสวน อินทผลัมสวนเพชรชื่อสวนเพชรธานีนะคะ ว่าอ่าเร็วๆนี้เราจะเปิดสวนในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ มาเยี่ยมชมสวนเพชรอ่าสวนเพชรธานีนะคะ
เกษตรเพชรธานี
เกษตรเพชรธานีนะคะ ที่บ้านหนองสองห้องตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ราคาโปรโมชั่นวันเปิดสวนนะคะ กิโลกรัมละ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับเหมายกช่อแบบนี้นะคะ เราให้ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ถ้ามากันหลายๆ คนก็สามารถเหมายกช่อนะคะ รับประกันแล้วว่าอร่อยจริงๆนะคะ หวานกรอบอร่อยค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ